มันเป็นครีม
สวัสดีค่ะ เรามาอยู่ที่ไหนกันคะเนี่ย
อยู่กันที่ลำปางค่ะแม่ทะ
อยู่ลำปาง ผมมีวิดีโอสั้น
เราจะมาดูวิธีการ
เหรอคะ
มันเป็นครีมยังไงหมายถึงว่าบดแล้วมันเป็นครีมเหรอ
ปลูกต้นโกโก้แล้วก็ร้านขายก็ขายโกโก้ด้วยนะคะ
ๆบดแล้วเทละลาย
หรอ
อ๋อนี่ค่ะ
แล้วเทเทละลาย
อันที่เราเห็นนี่ต้นโกโก้ทั้งนั้นเลยนะคะ แต่เขาปลูกในกระถางอ่ะที่เนี่ย
มันเหมือนเป็นแบบข้นๆอย่างเงี้ยเหรอ
นะ ร้านนี้ชื่อว่าร้านอะไรคะคุณแยก
ร้าน Thai coffee and cocoa
ฮะ
อ่า
Thai Coffee and Cocoa
ไม่ส่งให้หนูแดงเลยส่งให้หนูแดงให้หนูแดงส่งให้เราบ้าง
yes อ่า
นี่เป็นเพื่อนหนูแดง
เนี่ยสุดท้ายเป็นอย่างเงี้ย
เออเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะเวลา
เทแล้วไหล
เทแล้วไหล
คือเวลาบดแล้วโค
ใช่ครับคือ
ไอตัวที่ข้างในอะนะ
คือถ้าทั้ง process คืออย่างนี้ อันนี้ใน YouTube หาดูได้
อืมของ Thai cocoa
อ่า อันนี้เป็นวิดีโอที่ผมถ่าย
คุณแยกนะคะ เพื่อนหนูแดง
ผมได้แนะนำ
อ๋อ ใช้เคาะเอา เพื่อให้มัน
เคาะได้ทุบได้ผ่าได้แล้วแต่
มันมันร่อนใช่ไหม
ความสะดวก
เนี่ยเมือกเมือก
นี่สดๆค่ะ
เออมันละมุนมากเลยนะเนี่ยละมุนละมุน
มันจะมีความ
หอมมากกินดูกลิ่นเฉพาะมาก
นี่
เออ
เลย
เอาเดี๋ยว
จริงเราดูอย่างนี้กันเนาะแล้วเราก็ไป
สีทองมามาแอบดูเห็นไหมคะ
เออ
ให้เราก็ไปหาคลิปอันนี้
ฮะ
เออมีมีคลิปมีบรรยายวิธีการปลูกวิธีการหมักอะไรที่
มีใช่ไหม
ดีจังเลยเนอะ
ใน YouTube
นี่เป็นคนที่
เดี๋ยวเดี๋ยวเราให้เขาไอ้นี่เนาะส่งส่งพันไปเนาะ
เออ ทำเผยแพร่ทั่วไป แต่ว่า
ไม่เขาบอกว่าใน YouTube มี
นี่ค่ะ ถ่ายมาให้ดูนะคะกับ
ก็เราดูใน YouTube ไง
ใช่ไหมคะ
ผู้ที่กำลังคิดว่าอยากจะปลูกโกโก้นะคะ
ว่าไง
นี่ค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ
ก็เลยว่า
ไทยโกโก้ อันนี้เป็นเพื่อนของหนูแดงญาติธรรมของเรานะคะ
ต้องการ
ที่ลำปางค่ะ นี่เห็นไหมน่ารักค่ะ นี่ค่ะ ชึบค่ะ ตะกร้าโกโก้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเห็นข้าวบดโกโก้นะคะ สวยมากค่ะ สามารถนะคะ มาดูได้ค่ะเขามีสอนทั้งวันเลย
มีอยู่ช่วง
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ
ไปวัด
ดูหน้าตาค่ะสดชื่นค่ะ
เรารู้สึกว่าพระ
เดี๋ยวเรากินโกโก้แล้วก็จะอารมณ์ดี
ก็ เออเหมือนมันยังส่วนหนึ่งยังกิเลสหนาแล้วก็ไปกินข้าวเย็นบางช่วง
โอ้ย ดีกว่าเราอีกนะเนี่ย
เออ
ดีเนาะเหมือนพี่แหลมเลยเนาะ
ดีค่ะ
แล้วก็บอกว่าเฮ้ยถ้าถ้าถ้ามีบุญได้ทำบุญตอนตายก็คือว่า
หล่อ
ไม่ต้องไปเผาแล้วทำบริจาควัดไม่ต้องสวดก็กุศลาไอ้เจ็ด
ถอดเสื้อถอดเสื้อ
บทหลักเนี่ย คนสวด
อันนี้เพื่อนหนูแดงนะคะ
ก็ฟังไม่เข้าใจ คนนี้ก็สวดให้ฟังก็ไม่ฟังมัวแต่ไปไถ
อันนี้